สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับวิทยาศาสตร์นะคะ และเทคโนโลยีนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะคะ กับครูพรพิรมณ์ ลือไชยนะคะ หรือว่าครูฝนนะคะ วันนี้นะคะเรายังอยู่กันในในหน่วยการเรียนรู้เดิมอยู่นะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่เจ็ดนะคะ น้ำในท้องถิ่นของเรานะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันในเรื่องของมนุษย์กับน้ำนะคะ นักเรียน ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ เตรียมสมุดปากกาดินสอให้พร้อมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามนุษย์กับน้ำนี่มีความสัมพันธ์กันยังไงใช่ไหมคะ โลกของเราใช่ไหมคะก็จะประกอบด้วยน้ำสามในสี่ส่วนของโลก แสดงว่าน้ำนี่เป็นองค์ประกอบหลักเลยของโลกนะคะ แล้วคนล่ะคะเป็นยังไง คนถ้าเราขาดน้ำมนุษย์ของเราเนี่ยถ้าขาดน้ำจะเป็นยังไง ซึ่งคนของเรานะคะจะประกอบน้ำร่างกายมนุษย์ของเราเนี่ยคะประกอบน้ำด้วยมากถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของร่างกายเลย ในร้อยส่วน เรามีน้ำถึง เจ็ดสิบห้า ส่วน เพราะฉะนั้นร่างกายของเราเนี่ยขาดน้ำไม่ได้เลยทีเดียวใช่ไหมคะ อดอาหารไม่เท่าไหร่ แต่ถ้าอดน้ำนี่ตายแน่นอนนะคะ แล้วถ้าร่างกายของเราขาดน้ำเนี่ยเราจะเป็นยังไง นักเรียนสงสัยไหมคะ ถ้าสงสัยนะคะ เดี๋ยวครูมีมีวิดีโอนะคะ ให้นักเรียนรับชมนะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ตั้งใจดูวิดีโอไปด้วยกันค่ะ พร้อมแล้วไปกันเลย
น้ำมีอยู่ทุกหนทุกแห่ง ตั้งแต่ในดินชื้นๆ และน้ำแข็งบนยอดเขา จนไปถึงเซลล์ในร่างกายของเรา ที่ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่าง เช่นตำแหน่ง ดัชนีไขมัน อายุ และเพศ ร่างกายมนุษย์มีน้ำโดยเฉลี่ยระหว่าง ห้าสิบห้าถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนเกิด ร่างกายทารกมนุษย์มีน้ำมากกว่า ด้วยน้ำปริมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พวกเขาว่ายน้ำคล้ายกับปลา แต่องค์ประกอบน้ำในร่างกายลดลงอยู่ที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในขวบปีแรก แล้วน้ำมีบทบาทอะไรต่อร่างกายของเรานะ และเราต้องดื่มน้ำมากแค่ไหนเพื่อให้มีสุขภาพที่ดี น้ำในร่างกายทำหน้าที่ลดการกระแทกและหล่อลื่นข้อต่อ ควบคุมอุณหภูมิ และหล่อเลี้ยงสมองและไขสันหลัง น้ำไม่ได้อยู่แค่ในเลือดของเรา ในสมองและหัวใจของผู้ใหญ่มีน้ำเกือบถึง สามในสี่ และนั่นเท่ากับปริมาณความชื้นในกล้วยโดยประมาณ ปอดมีความชื้นใกล้เคียงกับแอปเปิลที่ประมาณ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ และแม้แต่กระดูกมนุษย์ที่ดูแห้งๆ ก็มีน้ำถึง สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราประกอบด้วยน้ำเป็นส่วนใหญ่ และถูกล้อมรอบไปด้วยน้ำ ทำไมเรายังต้องดื่มน้ำตั้งมากมาย นั่นก็เพราะว่าในแต่ละวันเราสูญเสียน้ำ สองถึงสาม ลิตรผ่านเหงื่อ ปัสสาวะ และการเคลื่อนไหวของลำไส้และเพียงแค่การหายใจ ในขณะที่การทำงานเหล่านี้สำคัญต่อความอยู่รอดของเรา เราจึงต้องชดเชยน้ำที่เราสูญเสียไป การรักษาความสมดุลของน้ำเป็นสิ่งสำคัญในการหลีกเลี่ยงการขาดน้ำหรือการมีน้ำมากเกินไป ทั้งสองแบบจะก่อให้เกิดผลเสียต่อสุขภาพโดยรวมของเราได้ เมื่อ sensory receptor ในสมองส่วนไฮโปทาลามัสพบว่าระดับน้ำน้อยเกินไป มันจะส่งสัญญาณการปลดปล่อย antidiuretic hormone เมื่อมันไปถึงไตมันสร้าง aquaporin ซึ่งเป็นช่องพิเศษที่ยอมให้เลือดดูดซับและรักษาน้ำเอาไว้ได้มากขึ้น ทำให้ปัสสาวะมีความเข้มข้นมากขึ้นและสีเข้มขึ้น การขาดน้ำที่เพิ่มมากขึ้นสามารถก่อให้เกิดการลดต่ำลงของพลังงาน อารมณ์ ความชุ่มชื้นของผิว และความดันเลือด เช่นเดียวกันกับสัญญาณการรับรู้ต่อการซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ สมองที่ขาดน้ำต้องทำงานหนักขึ้นเพื่อทำงานเดียวกัน กับสมองที่ปกติสามารถทำให้สำเร็จลุล่วงไปได้ และมันจะหดลงชั่วคราวเนื่องจากการขาดน้ำ การมีน้ำมากเกินไปหรือไฮโปนาทรีเมีย เกิดขึ้นจากการบริโภคน้ำมากเกินไปในช่วงเวลาสั้นๆ นักกีฬามักตกเป็นเหยื่อของการมีน้ำมากเกินไป เนื่องมาจากความซับซ้อนในการควบคุมระดับน้ำในสภาวะร่างกายที่ถูกใช้งานอย่างหนัก ในขณะที่การขาดน้ำในสมองส่งผลต่อการสร้าง antidiuretic hormone สมองที่มีน้ำมากเกินไปชะลอหรือกระทั่งหยุดการปลดปล่อยฮอร์โมนนั้นสู่กระแสเลือด โซเดียมอิเล็กโทรไลต์ในร่างกายถูกทำให้เจือจางทำให้เซลล์บวม ในกรณีที่รุนแรง ไตไม่สามารถจัดการกับปัสสาวะที่มีปริมาณมากได้ทัน จะทำให้เกิดภาวะน้ำเป็นพิษ ซึ่งอาจทำให้เกิดอาการปวดหัว อาเจียน และในกรณีที่พบได้ยากอาจเกิดการชักหรือเสียชีวิต แต่นั่นค่อนข้างจะเป็นกรณีที่รุนแรงมาก ในชีวิตประจำวันโดยทั่วไป การรักษาให้ร่างกายมีน้ำในระดับที่ดีไม่ใช่เรื่องยากสำหรับเราที่โชคดีพอที่สามารถเข้าถึงแหล่งน้ำสะอาดได้ นานมาแล้วเราเชื่อกันว่าควรดื่มน้ำวันละแปดแก้ว แต่การประมาณนั้นถูกปรับให้เที่ยงตรงมากขึ้นมา ตอนนี้ความเห็นส่วนใหญ่คือปริมาณที่เราต้องดื่มขึ้นอยู่กับน้ำหนักและสิ่งแวดล้อม ปริมาณแนะนำต่อวันจะแตกต่างกันไปจากระหว่าง สองจุดห้า ถึง สามจุดเจ็ด ลิตรสำหรับผู้ชาย และประมาณ สองถึงสองจุดเจ็ด ลิตรสำหรับผู้หญิง ปริมาณดังกล่าวอาจสูงขึ้นหรือต่ำลงขึ้นอยู่กับสุขภาพ ความคล่องตัว อายุ หรือความร้อนในร่างกายของคุณ ขณะที่น้ำเปล่าให้ความชุ่มชื้นต่อสุขภาพได้ดีที่สุด เครื่องดื่มอื่นๆ แม้แต่พวกที่มีคาเฟอีนเช่นชากาแฟก็ช่วยเติมน้ำให้กับร่างกายเช่นกัน และน้ำภายในอาหารก็คิดเป็นปริมาณหนึ่งในห้าของน้ำที่เราบริโภคต่อวัน ผักและผลไม้อย่างสตรอเบอรี่ แตงกวา และแม้แต่บรอกโคลีก็มีน้ำมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และสามารถทดแทนการดื่มน้ำในขณะที่ยังให้สารอาหารและใยอาหารอีกด้วย การดื่มน้ำอย่างเพียงพออาจมีประโยชน์ในระยะยาว การศึกษาแสดงให้เห็นว่าระดับน้ำที่เหมาะสมสามารถลดการเกิดเส้นเลือดแตกในสมอง ช่วยจัดการกับเบาหวาน และอาจลดความเสี่ยงในโรคมะเร็งบางชนิด อย่างไรก็ดี การดื่มน้ำในปริมาณที่เหมาะสม จะทำให้คุณใช้ชีวิตที่แตกต่าง ทั้งในด้านความรู้สึกความคิดและการทำงานในแต่ละวัน
จากวิดีโอนะคะ นักเรียนจะเห็นได้ว่าน้ำเนี่ยสำคัญกับร่างกายของมนุษย์แล้ว หรือว่าร่างกายของเราแล้ว นอกจากนี้นะคะ ในแต่ละวันเราก็ต้องดื่มน้ำใช่ไหมคะ แล้วก็ทำกิจกรรมอีกหลายกิจกรรม ต่างๆด้วยกันนะใช่ไหมคะ เช่น การทำอาหารใช่ไหมคะ การทำความสะอาดเสื้อผ้าใช่ไหมคะ การใช้น้ำในการดื่มกินต่างๆ หรือแม้กระทั่งแต่การล้างจาน การรดน้ำต้นไม้ใช่ไหมคะ นอกจากนี้นะคะ ร่างกายของ มนุษย์เนี่ยและสัตว์เนี่ยก็ต้องใช้ในกระบวนการต่างๆของร่างกายเลย เช่น การย่อยอาหาร การลำเลียงอาหารไปยังส่วนต่างๆของร่างกายใช่ไหมคะ การกับปรับอุณหภูมิของร่างกายนะคะ ดังนั้นเนี่ยน้ำเนี่ยจึงจำเป็นในการ ดำรงชีวิตของเรา แม้กระทั่งการอาบน้ำเราก็ต้องอาบน้ำทุกเช้าทุกเย็นใช่ไหมคะ แล้วก็แปรงฟันล้างจาน มีอะไรอีกคะที่เราใช้น้ำในการทำกิจกรรม มีอีกเยอะและแยะเลยใช่ไหมคะ ในแต่ละวันของเราล้วนแต่มีการใช้น้ำทั้งหมดเลยนะคะ นอกจากการใช้กิจกรรมของมนุษย์แล้วนะคะ นักเรียนยังมีตัวอย่างประโยชน์ของน้ำในด้านต่างๆอีกด้วย ทั้ง ในการใช้ในการอุปโภคบริโภคใช่ไหมคะ และ บริโภคในชีวิตประจำวันของเราเนี่ย เช่นดื่มแล้ว ใช้ประกอบอาหารแล้ว ใช้ชำระร่างกายแล้ว ใช้ซักผ้าแล้วใช่ไหมคะ ยังสามารถใช้เพื่อการเกษตร เช่น การรดน้ำผัก การเลี้ยงสัตว์ต่างๆ สัตว์ก็ถือว่าเป็นสิ่งมีชีวิตใช่ไหมคะ พืชก็ถือว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่ที่ต้องการ น้ำ อยู่เช่นกันนะคะ สัตว์ก็ต้องกินน้ำ พืชก็ต้องกินน้ำใช่ไหมคะ นอกจากนี้นะคะยังใช้เป็นแหล่งอาหารนะคะ และประกอบ อาชีพต่างๆ เช่นทำการประมงใช่ไหมคะ ถ้าน้ำแห้งจะมีปลาอยู่ในบ่อไหมใช่ไหมคะ จะมีอาชีพที่เรียกว่าอาชีพประมงไหมใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นน้ำสำคัญ น้ำมีเกือบสามในสี่ส่วนของโลกใช่ไหมคะ แสดงว่ากิจการที่ทำเกี่ยวกับน้ำนี่ต้องเยอะแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงกุ้ง เลี้ยงปลา เลี้ยงสัตว์น้ำชนิดต่างๆ เลี้ยงปูอ่า ส่วนในชลบุรีของเราก็จะมีพวกกุ้งหอยปูปลานี่จำนวนมากใช่ไหมคะ เพราะอยู่ในเขตของน้ำที่ใหญ่ที่สุดก็คือน้ำทะเลของเรานั่นเอง คือน้ำเค็มประเภทน้ำเค็มที่มีเยอะที่สุดในโลกนะคะ อ่ะ นอกจากนี้นะคะยังน้ำยังใช้เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ เช่นเวลาเราเครียดขึ้นมาเนี่ย เราก็อยากที่จะไปที่ไหนคะนักเรียน ที่ทะเลใช่ไหมคะ พักผ่อนที่ทะเลนอนพักริมชายหาด มีลมพัดลมเพ ผ่านเข้ามาใช่ไหมคะ หรือแม้กระทั่งใช้ในการไป ตกปลาตกหมึก อ่า ก็ถือว่าเป็นประโยชน์ของน้ำเหมือนกันใช่ไหมคะ ถ้าไม่มีน้ำเราจะไปตกปลาได้ยังไง ปลาจะอาศัยอยู่ที่ไหนใช่ไหมคะ อ่า ที่ไหนอีกที่เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจเกี่ยวกับน้ำ ก็เช่นบ้านของครูนะคะ อยู่ที่จังหวัดลำปาง ก็จะมีในส่วนของน้ำตกแจ้ซ้อนใช่ไหมคะ เป็นลักษณะของน้ำตกที่มีลักษณะเย็นมากๆเลย อ่า นอกจากนี้นะคะ น้ำเนี่ยยังใช้เป็นเส้นทางคมนาคมอีกด้วยนะคะ เวลาเราจะขนส่งของใช่ไหมคะ เราก็ใช้ท่าเรือได้ ท่าเรือใกล้ๆของชลบุรีของเราก็คือท่าเรือแหลมฉบังนี้ใช่ไหมคะ จะเห็นได้ว่าเนี่ยเขาใช้ขนส่งนะ ใช้เป็นเส้นทางในทางคมนาคมนะนะคะ ซึ่งน้ำเนี่ยจำเป็นใช่ไหมคะ ในการข้ามฝั่งข้ามประเทศสั่งของจากอาจีนก็ใช้เส้นทางการเดินเรือนั่นแหละ เป็นเส้นทางคมนาคมในการค้าขายใช่ไหมคะอ่า ซึ่งน้ำก็สามารถใช้ในการผลิตไฟฟ้าได้เหมือนกัน มันใช้ยังไงในการผลิตไฟฟ้า ซึ่งไฟฟ้านี่ก็ถือว่าสำคัญใช่ไหมคะ กับการดำรงชีวิตของเราด้วยเนี่ย ถ้าไม่มีไฟฟ้าอากาศร้อนเนี่ยเราก็จะร้อนแน่นอน จะทำอาหารยังไงนะคะ ถ้าไม่ใช้ไฟใช่ไหมคะ อ่า จะกินน้ำเย็นยังไงใช่ไหม เออ แสดงว่าไฟเนี่ยก็มีส่วนสำคัญนะคะในการดำรงชีวิต เรามาดูดีกว่าว่าเขาผลิตไฟฟ้าจากน้ำได้ยังไงนะคะ เดี๋ยวครูจะอธิบายให้ฟังนะคะ พลังงานไฟฟ้าใช่ไหมคะ ถือว่าเป็นพลังงานที่ มนุษย์เนี่ยใช้สิ้นเปลืองมากที่สุดเหมือนกันนะคะ ซึ่ง การจะผลิต กระแสไฟฟ้าเนี่ยจะต้อง อาศัยพลังงานต่างๆมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็น พลังงานในส่วนของพลังงานหมุนเวียนใช่ไหมคะ ก็จะเป็นพลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานลม พลังงานคลื่น ลำน้ำ แม้ว่าแม้กระทั่งวัสดุอุปกรณ์ในการทำเกษตรก็ตามนะคะ ซึ่งพลังงานไฟฟ้านี้นะคะ เป็นพลังงานที่ได้จากการแปรรูปเชื้อเพลิงชนิดต่างๆเลย แล้วก็ยังใช้ใน ในภาคของอุตสาหกรรมธุรกิจแล้วก็ บริการบ้านอยู่อาศัยใช่ไหมคะ เป็นพลังงานที่สะอาดแล้วก็สะดวกต่อการใช้งาน ซึ่งสามารถส่ง จ่ายจากที่หนึ่งเนี่ยไปอย่างอีกที่หนึ่งได้มากเลยสำหรับพลังงานไฟฟ้านะคะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเป็น ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญเลยนะคะ ยิ่งสำคัญเลยต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ใช่ไหมคะ เราก็ต้องใช้ไฟโทรศัพท์เราที่ใช้ในปัจจุบันนี้ก็ต้องใช้ไฟในการชาร์จใช่ไหมคะ โน้ตบุ๊กที่เราทำงานใช่ไหมคะ หม้อหุงข้าวอะไรต่างๆ ก็ถือว่าเป็นพลังงานไฟฟ้านะคะ ซึ่งพลังงานไฟฟ้าที่ผลิตจากผลิตจากโรงไฟฟ้าแต่ละประเภทเนี่ย มีทั้งพลังงานโรงไฟฟ้าของพลังงานน้ำแก๊สไอน้ำความร้อนนะคะ ซึ่งเรามาพูดถึงน้ำของเราก่อน พลังงานน้ำเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่สามารถนำไปใช้ผลิต กระแสไฟฟ้าได้นะคะ ซึ่งก็แต่ละโรงงานเนี่ยก็ทำหน้าที่แปลงพลังงานเชื้อเพลิงเป็นพลังงานไฟฟ้าต่างๆเลย แม้กระทั่งแต่โรงงานไฟฟ้าพลังไอน้ำ โรงงานไฟฟ้าพลังน้ำ แก๊สความร้อน ดีเซล พลังงานนิวเคลียร์ พลังงานแสงอาทิตย์ แม้กระทั่งพลังงานลมนะคะ มาดูในเรื่องของน้ำของเราดีกว่า โรงงานไฟฟ้าพลังน้ำเนี่ยจะใช้ หลักการในการผลิตเนี่ยจะใช้น้ำ เป็นส่วนใหญ่เลย ซึ่งอยู่ในที่สูงใช่ไหมคะ ให้ไหลให้ไหลลงมาหมุนกังหันน้ำนะคะ แล้ว การหมุนของกังหันน้ำนี่แหละ ก็จะนำไป หมุนเครื่องกำเนิดไฟฟ้าอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นลักษณะของรูปนะคะ เครื่องกำเนิดไฟฟ้าของโรงไฟฟ้าพลังพลังน้ำนะคะ ก็จะมี ท่อรับน้ำหอยโข่งกังหันน้ำแล้วก็ต่างๆใช่ไหมคะ ซึ่ง ชนิดของโรงไฟฟ้าพลังน้ำนะคะ มีทั้งหมดอยู่สามชนิด ชนิดแรกเนี่ยเป็นแบบที่สร้างอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่เลยนะคะ ชนิดที่สองเนี่ยเป็นแบบที่ไม่มีอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่นะคะ การผลิตไฟฟ้าเนี่ยทำได้นะคะ เมื่อความแตกต่างของระดับหน้าเขื่อนเนี่ย และท้ายเขื่อนเนี่ยถึงเกณฑ์นะคะ ชนิดที่สามนะคะ เป็นแบบสูบน้ำไปเก็บไว้นะคะ เช่นในเขื่อนลำตะคองนะคะ ในจังหวัด ราชนครราชสีมา จะสังเกตว่าระดับน้ำมันจะต้องสูงกว่าใช่ไหมคะ นักเรียนถึงจะผลิตงานผลิตพลังงานไฟฟ้าได้ใช่ไหมคะ ในการใช้ไฟฟ้าของโรงไฟฟ้าแบบสูบกลับก็มีนะคะ เป็นลักษณะดังรูปเลยนะคะ ตรงนี้ก็อยากให้นักเรียนรู้คร่าวๆเกี่ยวกับการใช้ประโยชน์ของน้ำใช่ไหมคะ แต่ โรงไฟฟ้าพลังงานน้ำเนี่ยก็มีข้อดีอยู่หลายอย่าง ก็คือผลิตพลังงานไฟฟ้าเนี่ยด้วยราคาถูกใช่ไหมคะ ค่าบำรุงก็ต่ำ อายุการใช้งานก็นานใช่ไหมคะ นอกจากนี้นะคะยังมีเสถียรภาพสูงด้วย เนื่องจากกังหันจะหมุน ที่ความเร็วที่ต่ำใช่ไหมคะ เริ่มเดินทางของเครื่องเนี่ยได้เร็วด้วย แล้วก็สามารถจ่ายไฟฟ้าได้ทันทีเลย ความ คุมควบควบคุมการทำงานเนี่ยได้ง่าย แล้วก็สะดวกแล้วนอกจากนี้นะคะยังสำคัญก็คือไม่ก่อมลพิษด้วยนะคะสำหรับ ข้อดีของโรงงานพลังงานน้ำแต่ในข้อดีก็ต้องมีข้อเสียด้วยใช่ไหมคะ ข้อเสียของมันก็คือใช้เวลาในการเตรียมการก่อสร้างเนี่ยนานมากด้วยนะคะ แล้วก็ทุนในการก่อสร้างนั้นค่อนข้างที่จะสูงใช่ไหมคะ เนื่องจากเป็นต้องใช้ปูนปริมาณมากในการก่อสร้างฐานรากฐานของมันนะคะ และก็ยังมีตำแหน่งของเขื่อนและโรงงานไฟฟ้าเนี่ยต้องขึ้นอยู่กับสภาพแหล่งน้ำของภูมิประเทศด้วยนะคะ ต้องจัดทำในที่ที่มีน้ำมีปริมาณมากพอนะคะ ที่จะสามารถผลิตไฟฟ้าได้ใช่ไหมคะ จากนี้นะคะข้อเสียของมันนะคะก็คือสายส่งที่ใช้นะคะอาจจะต้องมีระยะยาวกว่าปกติ แล้วก็มีราคาสูงใช่ไหมคะ การก่อสร้างเนี่ยต้องทำลายป่าไม้แล้วก็สภาพแวดล้อมเนี่ยจำนวนมากนะคะ ถึงจะสร้างโรงงานไฟฟ้าผลิตน้ำได้นะคะ นอกจากนี้นะคะเรายังมีประโยชน์อีกหลายๆด้านเลยสำหรับประโยชน์ของน้ำนะคะ มีทั้งประโยชน์ทางตรงแล้วก็ประโยชน์ทางอ้อมเลย ประโยชน์ทางตรงในที่นี้นะคะก็คือใช้ในการดื่มเพื่อในการย่อยอาหารใช่ไหมคะ แล้วก็ละลายเกลือแร่ต่างๆ ช่วยในการขับถ่ายสิ่งที่ร่างกายไม่ต้องการใช่ไหมคะ แล้วก็น้ำเนี่ยยังเป็นตัวหล่อลื่นทำให้หนังและข้อต่างๆของเราเนี่ยชุ่มชื้น นอกจากนี้นะคะน้ำก็ยังใช้ชำระร่างกายเพื่อทำล้างสิ่งสกปรกแล้วก็น้ำเป็นตัวช่วยในการล้างมือให้เราสะอาดใช่ไหมคะ ปลอดภัยจากโควิดด้วยใช่ไหมคะ ที่สำคัญในเหตุการณ์ปัจจุบันในตอนนี้ใช่ไหมคะ นอกจากนี้นะคะยังใช้น้ำในการล้างอุปกรณ์ต่างๆ เครื่องใช้ตลอดจนถึงเสื้อผ้าของเรานะคะ ที่เรานำไปทำกิจกรรมต่างๆ แม้กระทั่งนอกบ้านในโรงเรียนเราก็ต้องใช้ เสื้อผ้าใช่ไหมคะ แล้วก็เราต้องใช้น้ำในการชำระล้างสิ่งสกปรกนั่นเอง มีทางตรงแล้วก็ต้องมีทางอ้อมใช่ไหมคะ ทางอ้อมของมันก็คือใช้ในการ ที่ยกตัวอย่างก็คือพลังงานไฟฟ้าก็ถือว่าเป็นประโยชน์ทางอ้อมของน้ำเหมือนกันใช่ไหมคะ ใช้ในการกิจการการประปา ประปาก็คือน้ำประปาที่เราใช้กันใช่ไหมคะ แม้กระทั่งแต่ใช้ในการเลี้ยงสัตว์ทำการเกษตร แล้วก็ทำการอุตสาหกรรมต่างๆใช่ไหมคะ นอกจากนี้ยังใช้ในการ ทางคมนาคมใช่ไหมคะ ใช้ในการขับเคลื่อนชำระสิ่งส่งสกปรกนะคะ ในบริเวณที่เป็นท่อนะคะ นอกจากนี้ไฟไหม้ใช่ไหมคะ เราก็ใช้ ในการดับเพลิงอีกด้วยนะคะ <laughs> ประโยชน์ของน้ำใช่ไหมคะ บ้านเรือนเกิด การพังไฟไหม้เราก็สามารถใช้ได้ใช่ไหมคะ นอกจากนี้นะคะยังใช้เป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจท่องเที่ยว หากเรารู้สึกไม่สบายใจเราก็ต้องหาอยากหาที่พักผ่อนหย่อนใจใช่ไหมคะ อยากได้บรรยากาศแบบเย็นๆไม่ร้อนอบอ้าว น้ำเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดบริเวณที่มีน้ำใช่ไหมคะ เป็นบริเวณที่เป็นทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับการพักผ่อนการท่องเที่ยวเลย แม้กระทั่งแต่ ในสถานที่ที่เป็นทะเลใช่ไหมคะ อ่างน้ำสระน้ำ น้ำตกต่างๆใช่ไหมคะ เป็นที่ที่ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยสามารถรับบรรยากาศได้เย็นที่สุดนะคะ เราคงไม่อยากไป ทำ กิจกรรมที่มันร้อนๆเนาะ เราก็ต้องเลือกกิจกรรมที่มันเย็นๆไว้ก่อนใช่ไหมคะ เอาวันนี้นะคะเราก็ได้รู้แล้วว่าน้ำเนี่ยมีประโยชน์ต่างๆมากมาย ทั้งจำเป็นต่อการดำรงชีวิตของเราแล้วก็ร่างกายของเราด้วยใช่ไหมคะ กิจกรรมในส่วนของกิจกรรมวันนี้นะคะ ให้นักเรียนนะคะทำแผนผังความคิดนะคะ ในเรื่องของประโยชน์ของน้ำนะคะ อธิบายให้หลายขั้นตอนนะคะ อธิบายให้หลายข้อนะ เพราะว่าประโยชน์ของน้ำมีอยู่หลายข้อด้วยกันใช่ไหมคะนักเรียน มี ทั้ง ทุกอย่างเนี่ย น้ำเข้ามาเป็นประโยชน์ได้หมดเลยใช่ไหมคะ แล้วก็ทำกิจกรรมเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมส่งงานนะคะ ให้ทันสัปดาห์ที่เราเรียนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้หมดในเวลาในคาบเรียนวิทยาศาสตร์แล้ว สวัสดีค่ะ